สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่อง
HDPE
วันนี้เราจะพาทุกท่านมารับชม แล้วก็มาทำความรู้จักกับ Polymer HDPE หรือ High Density Polyethylene กันค่ะ ซึ่งมันเป็นส่วนประกอบของพลาสติกที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเอง และสิ่งที่เราจะยกตัวอย่างวันนี้ก็คือ ถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ มันจะมีสมบัติทางความร้อน หรือชนิดของโครงสร้างยังไง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Polymer HDPE หรือ High Density Polyethylene สังเคราะห์จากเอทิลีน ซึ่งมีโครงสร้างโมเลกุลแบบ H2C พันธะคู่ CH2 โดยกระบวนการโพลิเมอไรเซชันแบบเติม ภายใต้ตัวเร่งปฏิกิริยา เช่น ซิกเลอร์แนตาแคตาลิสต์ ทำให้ได้โพลิเมอร์ที่มีโครงสร้างแบบเส้นตรง
HDPE มีลักษณะเด่น เช่น ความหนาแน่นสูง แข็งแรง ทนต่อสารเคมี ไม่ดูดซับน้ำและน้ำหนักเบา ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เห็นได้ชัดคือ ถุงพลาสติก ซึ่งเหนียว ทนทาน ใช้งานได้หลากหลายค่ะ
อย่างไรก็ตามถุงพลาสติก HDPE ก็ใช้เวลาย่อยสลายนานมาก จึงควรใช้อย่างมีความรับผิดชอบ เช่น การรีไซเคิลหรือการใช้ซ้ำค่ะ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ
และต่อมานะคะก็จะเป็น HDPE HDPE เนี่ยผลิตโดยกระบวนการ catalytic polymerization หรือภาษาไทยของเราจะเรียกว่าปฏิกิริยา polymerization นะคะ โดยผ่านตัวเร่งให้เกิดปฏิกิริยา ซึ่งจะเกิดการจับตัวกันของโมเลกุลเป็นสายโซ่ยาว โดยผ่านความร้อนและแรงดันที่เหมาะกับการให้เกิดปฏิกิริยาค่ะ
โครงสร้างของโพลิเมอร์แบบ HDPE หรือ High Density Polyethylene นะคะ HDPE มีโครงสร้างแบบเส้นตรง ซึ่งโมเลกุลโพลิเมอร์เรียงตัวแน่นเป็นระเบียบทำให้มีความหนาแน่นสูง คุณสมบัตินี้ช่วยให้ HDPE มีความแข็งแรง ทนทานต่อแรงดึง และสามารถทนต่ออุณหภูมิและสารเคมีได้ดีค่ะ ตัวอย่างคือถุงพลาสติก ถุงพลาสติกที่ทำจาก HDPE มีลักษณะเหนียวและยืดหยุ่น เหมาะสำหรับใส่สิ่งของที่มีน้ำหนัก เช่น ถุงช้อปปิ้ง และถุงใส่อาหาร เพราะมีความทนทานต่อการฉีกขาด และไม่ซึมซับน้ำค่ะ
ต่อมาเราจะมาดูเรื่องคุณสมบัติทางความร้อนของโพลิเมอร์ชนิด HDPE กันค่ะ
โพลิเมอร์ชนิด HDPE มีคุณสมบัติทางความร้อนเป็นแบบเทอร์โมพลาสติก เป็นพลาสติกที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามอุณหภูมิ เนื่องจากมีโครงสร้างโมเลกุลเป็นแบบโซ่ตรง เป็นสายยาว และมีการเชื่อมกันระหว่างโซ่โพลิเมอร์น้อยมาก เมื่อได้รับความร้อนจะอ่อนตัวและหลอมเป็นของเหลวหนืด แต่เมื่ออุณหภูมิลดลงก็จะกลับไปแข็งตัวตามเดิมค่ะ
และต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่าง Polymer HDPE ค่ะ ก็จะมีขวดนม ขวดแชมพู กระปุกยา ถุงขยะดำ แล้วก็ถุงพลาสติกค่ะ
สองสาม
จบแล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอา สามสองหนึ่ง
จบแล้ว